สวัสดีค่ะ พบกับช่องปังปอนเพชรยนต์ YouTube Channel นะคะ วันนี้พามาพบกับ SUV นะคะ ที่สุดของ SUV รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งของเมืองไทยยอดนิยมค่ะ กับตัวขับ สอง Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี คันนี้โฉมปี สิบแปด นะคะ ไปดูกันเลยว่ามีฟังก์ชันครบอะไรยังไงบ้างนะคะ ภายนอกแต่งดีไซน์เป็นสีดำ Black Piano ค่ะ ด้านหน้านะคะดีไซน์ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวไฟ แอล อี ดี Full Time Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลย ตรงนี้นะคะไม่ว่าจะฝนตกหนักหมอกลงนะคะก็จะมีในส่วนของระบบไฟตรงนี้ช่วยแจ้งเตือนช่วยส่องให้นำทางชัดเจนมากขึ้น ตัดกระจังหน้าโครเมียมเส้นใหญ่ ๆ เลยนะคะ ไปพร้อมป้ายเลขทะเบียนเลยค่ะ นี่ในส่วนของงานผิวบอกเลยว่าการันตีโครงสร้างเดิมนะคะ มุมมองด้านข้างประมาณนี้นะคะ มุมมองด้านข้างอ่ะเดี๋ยวปอนพาเดินรอบคันให้ก่อนหนึ่งรอบจบไปเลยนะ ใครสนใจนะคะออกรถไม่ต้องใช้เงินก้อนจัดฟรีดาวน์ได้ ใครอยากซื้อสดนะคะก็มีในส่วนของ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีส่วนลดของแถมพิเศษนะคะ ทักน้องปังปอนมาได้เลย พร้อมดูแลให้ครบจบ พร้อมปรับสภาพและก็ให้ขับกลับได้เลยนะคะ คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าราคาตั้งขายแบบตกจากป้ายแดง ราคาออกห้างหนึ่งล้านสามแสนบาทนะคะ วันนี้เพชรยนต์นำเสนอคันนี้กับรถสภาพดีคัสเกรด เอ มือสองนะคะ ราคาไม่ถึงล้านนะคะ เดี๋ยวบอกท้ายคลิปเลย ด้านหลังดีไซน์ประมาณนี้เส้นโครเมียมมีตัวโลโก้ของ Fortuner อยู่เนาะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าไฟเดิมโรงงานไฟท้ายไฟเดิมหมดนะคะ ตรงนี้เส้นโครเมียมมาให้แบบรอบคันกันเลยทีเดียวนะ เป็นรถ SUV เจ็ดที่นั่งที่บอกเลยว่าทั้งฟังก์ชันความปลอดภัยระบบคือมาให้จัดเต็มแบบคุ้มๆเลยนะคะ รถหรูสไตล์ผู้บริหารหรือสไตล์นักธุรกิจได้หมดเลยนะ ไปกันทั้งครอบครัวค่ะ อ่าในส่วนของดีไซน์ไฟด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปสตาร์ทและกดไฟให้ดูนะ แบบเรียวๆแบบนี้เลย ดีไซน์ภายในคันนี้ดูแลง่ายกับตัวเบาะจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวน้ำตาลแบบแบบแบบ brown โกโก้นะคันนี้ปรับเบาะไฟฟ้าได้คันนี้ นะคะ มีปุ่มการใช้งาน Engine Start Stop มีมาให้นะคะ และก็ในส่วนของดีไซน์แผงลายไม้ภายในเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าภูมิฐาน luxury ด้วยอะตัวเบาะหนังเป็นหนังสังเคราะห์มาแล้วก็ผสมตัวหนังแท้มาให้นะคะ ตรงนี้จะทำให้นะคะ ไม่เกิดรอยขาดง่ายๆ คือเบาะตัวนี้แข็งแรงทนทานแน่นอน ระยะ ยี่สิบ ปีใช้ไปเลยคุ้มๆนะคะ ไม่มีการขาด สภาพเดิมสวยตัวเบาะตัวแก้มไหลเบาะไม่มีรอยยับชำรุดเท่าไหร่เลยนะ ค่อนข้างใหม่กริบค่ะคันนี้นี่รอยยับเกิดน้อยมากๆค่ะ กับเบาะตรงนี้เวลาเรานั่งแล้วเขาก็จะฟูกลับคืนมาสู่รูปปกติของตัวเบาะเลยนะคะ สภาพเบาะคือเป็นหนังสีน้ำตาลเลยนี่ในส่วนของตัวโลโก้นะคะเม็ดอาร์คเดิมๆของเราเสา A เสา B คือกริบมาก งานไม่มีเครื่องมือช่างมาแกะนะคะ ตัวน็อตเดิมเหลี่ยมครบจบทุก นี่เลยนะคะ ทุกจุดเลยตัว label นะคะ เครื่องหมายยังยังอยู่ครบของมอกต่างๆเนาะ ตัวเปิดฝาท้ายนะคะ มีปุ่มมาให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ พี ดับเบิลยู อาร์ Mode นะคะ ตัวดอ ตรงนี้เปิดเปิดได้ปุ่ม Engine Start Stop จนเส้นโครเมียมรอบมาให้ด้ามจับเป็นโครเมียมเลยนะ แล้วก็ตัวประตูล้อกันจะเป็นดีไซน์ของหนังน้ำตาลค่ะกุญแจได้ไปดอกแบบนี้แล้วมีสำรองไปให้นะคะพี่ๆค่ะ ขับสองลุยได้นะคะ วิ่งไกลวิ่งในตัวเมืองวิ่งออก สถานที่ออกต่างจังหวัดได้นะคะ และที่สำคัญคือด้านหลังมีในส่วนของรองรับระบบไฟฟ้าตรงนี้เราชาร์จได้เป็นเต้าปลั๊กสองรูนะร้อยโวลต์ค่ะ สามารถชาร์จในส่วนของเวลาเราวิ่งนะคะ ชาร์จแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กได้เลย เวลาเราออกต่างจังหวัดไม่ต้องแวะชาร์จแบตเวลาแบบแวะคาเฟ่ให้เสียเวลาเลย ด้านบนจะมีแอร์มาทุกตำแหน่งที่นั่งแล้วนะคะ เรียบร้อยเนี่ยตรงศีรษะพอดีคนนั่งนะ ยกเว้นแถวกลางได้แอร์จากผู้โดยสารตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพลลองสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆค่ะ ไปภายในภาพรวมกันก่อนเนาะอ่ะสำหรับเบาะนะคะต้องบอกเลยว่าเบาะเนี่ยดีไซน์มาแบบตัดโค้งมนแล้วนะคะเหลี่ยมค่อนข้างน้อยแล้วก็งานกริบมากๆเลยนะคะ สภาพเบาะแบบนี้เลยค่ะพี่ๆตึงเปี้ยเลยนะรอยจุดต่างๆนะคะ ตัวเนี้ยคาร์ซีทได้ตำแหน่งที่สองอ่าตำแหน่งที่สามและสี่ผู้โดยสารแถวสามอ่าแถวสองตรงนี้มีในส่วนของตำแหน่งผู้โดยสารที่ห้านะคะดึงลงมาพักแขนหรือจะวางช่องวางแก้วน้ำได้เลยนี่นะคะถึงสองใบค่ะกับสามสิบหกออนวางได้ค่ะไซส์ขนาดมาตรฐานกลางนะแล้วก็พับขึ้นไปเป็นผู้โดยสารที่ห้าได้เลยนี่ค่ะไปพร้อมสภาพหนังแข็งๆตึงๆแบบนี้กับปรับมันนวลนะคะพี่ๆค่ะนี่ตัว อ่าน็อตเดิมของโรงงานเดิมเนี่ยอยู่ทุกจุดครบเราไม่มีการแกะขยับยะขยับไขด้วยเครื่องมือช่างอะไรใดๆเลยนะดูให้ดูเหลี่ยมคมกริบค่ะบอดี้สีเดิมทั้งโรงงานเป็น black piano ดำเงา แล้วก็ตัวเส้นโครเมียมคือแน่นตึงเปี้ยค่ะ ตัวยางได้เป็นตัวกู๊ดเยียค่ะกับตัวยางนะคะพี่ๆค่ะยางใหม่มาก ปียี่สิบสี่สัปดาห์ที่ยี่สิบสี่กู๊ดเยียดอกแน่นอยู่ ซุ้มล้อมีแบบกันสนิมเคลือบมาให้แล้วเรียบร้อยตัวซุ้มล้อนะคะเม็ดกระดุมต่างๆตัวอ่าที่บังโคลนต่างๆตรงนี้เนี่ย คือกริบมากงานไม่มีสนิมรถไม่เคยเจอน้ำท่วมอุบัติเหตุที่ความชนหนักไม่เคยเจอนะของเราการันตีพร้อมให้ลูกค้าเคลมเลยตรงนี้ตัวแม็กเดิมโรงงานมาให้นะคะกับกระดุมหกเม็ดเนี่ย แม็กไม่มีรอยขูดขีดเลยค่อนข้างน้อยนะคะสภาพกริบรอล้างรอขัดสปากันให้อีกทีหนึ่งก่อนส่งมอบตัวแม็กติดดิสเบรกมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะรถการันตีคุณภาพว่าเข้ามาจอดที่นี่ก็คือ หมดเลยนะคะคัดเกรด A นี่ ตัว แพดอาโลโก้ label นะคะตำแหน่งเดิมของโรงงานทั้งคันเนี่ยเรามีตัวเลขสัญลักษณ์อยู่ครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบริเวณที่เป็นแพดต่างๆนะคะหรือ label ต่างๆนะ ตัวน็อตประตูเดิมๆนะคะทุกจุดผ่านการตรวจสอบแล้วมาตรฐาน Inspected ให้เราเรียบร้อยแล้วมีผลตรวจรถใบ cert เดี๋ยวน้องส่งให้การันตีถึงตรงนี้นะคะ ตรวจถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดกันเลยให้ดูในส่วนของโครงสร้างตัวขอบยางต่างๆพี่ๆค่ะโคตรกริบเลยนะคะงานใหม่มากด้ามจับให้โครเมียมไม่มีกักเลยและประตูเดิมโรงงานทั้งคันของโตโยต้ายังมีมอกอยู่สัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะบ่งบอกว่าเป็นของโรงงานเดิมโตโยต้าเราไม่มีการถอดเปลี่ยนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือจะมาเจอแบบว่า อ่าอะไรกระเด็นใส่กระจกที่ทำให้ต้องเปลี่ยนไม่มีค่ะยังไม่เคยเจอเลยนะตรงนี้เดิมๆโรงงานทั้งหมดช่องวางแก้วน้ำได้ถึงสามสิบแปดออนตรงนี้วางแอบๆได้ช่องแคบๆดีไซน์พลาสติกมาแบบแข็งแรงนะด้านบนพักแขนก็คือทั้งสี่ประตูเนี่ยได้เป็นตัวหนังสีเดียวกับตัวเบาะพร้อม cross back ตัดกับตัวปุ่มที่จะให้กดเลื่อนบานกระจกลงนะคะตรงนี้มีมาให้อ่ะตัวลำโพงมีไปให้ค่ะ บริเวณจุดที่วางคาร์ซีทนะคะตำแหน่งนี้วางได้เลยนะประตูนะคะตรงนี้เราสามารถออโต้เปิด ประตูด้านหลังได้กดค้างไว้มีไฟกระพริบสองทีด้านหลังด้านท้ายแล้วก็เสียงตีตีสองครั้งนะคะตรงนี้ระบบไฟฟ้าให้โชคเด้งออโต้เลยไม่ต้องแบกรับน้ำหนักถือของมา shopping bag พลุงพลังมาอุ้มลูกกระเตงข้างหนึ่งนะคะไปได้นะคะตรงนี้มีมีไว้อุ่นใจมากๆเลยและที่สำคัญติดแจ้งเตือน Security มาให้แล้วเราสังเกตจากกุญแจได้หนึ่งแล้วก็ สังเกตจากบานประตูกระจกได้เลยนะคะ ตัวป้าย label เดิมครบนะคะสีเดิมคือตรงนี้เป็นสีเดิมด้านแล้วก็เป็นสีดำด้านๆมาส่วนภายนอกเนี่ยก็คือสีผิวเดิมๆโรงงานจะเงาเรียบเลยนะคะคันนี้สีบางเดิมโรงงานไม่มีการพ่นทับค่ะน็อตเดิมตัวโช้คก็คือมาแบบหนาๆคู่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ คือให้ความแข็งแรงทนทานอึดไม่รู้จะอึดยังไงแล้วรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าพี่ๆได้ไปนะคุ้มแน่นอนตัวโลโก้สแตนลีย์นะคะโรงงานเดิมสแตนลีย์ของ อ่าโรงงานผลิตไฟให้ Toyota Fortuner ค่ะและอีกหลายรุ่นนะคะยอดนิยมในเมืองไทยเนี่ยบอกเลยงานสีกริบไม่มีต้องเก็บเลยทุกจุดนะน้องปอนรีวิวให้แบบเร็วๆพี่ๆค่ะเจอ defect บอกเจอนะคะงานเก็บสีต้องถ้ามีจะบอกมีทุกจุดเลยน้องแบบไม่กักเลยค่ะพี่ๆไฟเดิมโรงงานสแตนลีย์ยังอยู่ค่ะกรอบเดิมไม่มีชำรุดเลยนะคะตรงนี้โอ้โหเม็ดสีคือกริบมาก งานขอบยางก็คือกริบนะคะขอบยางเดิมยังไม่มีการถอดเปลี่ยนอะไรแล้วไม่ได้ชำรุดด้วยมาแบบเดิมๆแบบนี้เลยค่ะนะคะเวลาพับเบาะแถวสามขึ้นไปแล้วซ้ายขวาตาม standard ของ Fortuner นะคะพี่ๆก็จะได้ feeling นี้ปลดตะขอลงมารับปลดนะคะได้ง่ายๆมือเดียวนะคะแล้วก็พับเบาะปึ้งนะขึ้นไป เดี๋ยวขึ้นไปพับขึ้นมาให้นะคะ อ่ะบริเวณของเบาะแถวสามนะคะ feeling ประมาณนี้นะคะไม่ได้นั่งได้สบายเท่าแถวสองและแถวหนึ่งค่ะแต่ถามว่า อ่าพื้นที่ศีรษะนะคะกับไซส์ด้านหลังเนี่ยกับพื้นที่ legroom ค่อนข้างไม่ได้กว้างนะคะต้องเรียนตามตรงแต่เหมาะกับสำหรับเด็กอ่ะวัยเล็กตัวเล็กนะคะนั่งได้กับสูงหนึ่งร้อยหกสิบนั่งได้ไม่ไม่ชิดไม่ชนศีรษะแล้วก็มีแอร์มาให้เขาทั้งคู่อยู่นะคะก็นั่งได้เต็มที่คือสอง สองท่านเท่านั้นนะคะใครสนใจคันนี้ก็ทักน้องปอนมาเดี๋ยวน้องไปสตาร์ทเครื่องยนต์ให้แล้วดูกล้องถอยดูในส่วนของตรงนี้มาให้ตัวคันนี้นะคะพร้อมความปลอดภัยเซ็นเซอร์รอบคันแถมกล้องหลังติดมาให้แล้วเรียบร้อยกล้องมีสัญญาณ ตัวระยะบอก กล้องหลังชัดเจนนะคะว่าระยะ ถอยห่างประมาณไหนเนาะดีไซน์ของแผงลายไม้ตรงนี้ปอนชอบมากมีความภูมิฐาน luxury แล้วก็ สามารถวางแก้วน้ำได้ถึงสองใบสามสิบหกออนซ์แถมในช่องด้านขวาเราอยากจะดื่มอะไรเก็บขวดน้ำเพิ่มเราก็ทำได้นะวางได้ขวามืออีกนะคะไปเลย ปุ่ม Engine Start Stop เนี่ยค่ะด้านหลังของขวามือด้านหลังอยู่หลัง พวงมาลัยแอบงานอยู่ข้างหลังขวามือหนึ่งสองสามปึ้งนะคะติดเลย อ่ะดีไซน์ของพวงมาลัยจะล้อกันหมดกับคอนโซลด้านหน้าจะมีดีไซน์ลายไม้นะคะแล้วก็ หุ้มหนังตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์ตึงๆมาให้งานเย็บดีมากไม่มีรอยได้หลุดชำรุด บอกเลยนะคะสามสิบปีก็ไม่ขาดไม่ย้วยเลยของเขาทำมาดีมากและ feeling ความเย็นมาให้จัดเต็มอีกแล้วพอเปิดปุ๊บเครื่องสตาร์ทติดปุ๊บจอแสดงผลติดปุ๊บก็คือ อ่าจอแสดงผลขึ้นนะคะพร้อมในส่วนของจอ touch screen ค่ะก็ไฟแอร์ทุกอย่างครบขึ้นมาฟู่เลยค่ะแอร์เย็นมาก เลขไมล์ไปประมาณนี้เลยนะรถปี สิบแปด ถือว่าไม่เยอะค่าเฉลี่ยไม่เยอะวิ่งใช้งานไป หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน โลตัวไมล์แท้เรามีประวัติศูนย์ครบนะคะเข้าศูนย์ทุกระยะค่ะไม่ต้องกังวลเลยในส่วนนี้มี P พี ดับเบิลยู อาร์ ตรงจอมีในส่วนของ Bluetooth Audio ยู เอส บี นะคะเชื่อมต่อได้นะคะแล้วก็ตัวกล้องหลังค่ะกล้องถอยกับเกียร์ออโต้ขั้นบันไดจะได้ตัวเส้นกะระยะให้ตรงกล้องถอยแบบนี้เลยชัดเจนจับว้าวมากนะคะ ช่วยได้เยอะนะคะมือใหม่หัดขับหรืออ่ากะระยะได้กล้องถอยมีมาให้เซ็นเซอร์รอบคันอ่ะตัวนี้นะคะในส่วนของจอแสดงผลพี่ๆค่ะงานกรอบไม่มีชำรุดไม่มีขาดแตกอะไรเลยนะตัวเบ้านะคะมีในส่วนของกลมๆซ้ายขวามาให้มองเลขเด่นชัดภายนอกแสดงอุณหภูมิตัวโชว์นะคะกดปุ่ม ตัวนี้นะคะแจ้งเตือนกระพริบกระพริบอยู่ก็คือในส่วนของคาด belt เนาะอ่ะด้านขวานะคะแจ้งเตือนในส่วนของกิโลเมตร half hour แล้วก็ช่วงของ อ่าน้ำมันนะคะต้องเติมอีกเท่าไหร่นะอีกกี่ขีดเนาะก็แจ้งไว้นะคะเรียบร้อยดีนะคะงานแบบ body โอเคมากเลยนะ เลิศนะคะคันนี้ก็ถือว่าเป็น SUV ที่ยอดนิยมขวัญใจเมืองไทยนะคะช่องเก็บของมาให้แบบลึกแล้วก็กว้างอยู่นะ ก็ประมาณคืบมือหนึ่งใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ยก็แล้วอ่าลึกด้วยนะคะหุ้มหนังมาสีน้ำตาลแต่ตรงนี้เป็นหนังนุ่มนะคะเป็นหนัง อ่าไม่ใช่หนังแบบแข็งเท่าเบาะนะคะเป็นหนังนุ่มที่เบาบางนะคะเป็นหนังสังเคราะห์มาให้นี่มีช่องวางโทรศัพท์พร้อมชาร์จกับตัวนี้ค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ค่ะด้านล่างที่ปอนไปถ่ายเนาะก็จะมีในส่วนของรูปลั๊กมาให้สองรูตัว Eco Mode พี ดับเบิลยู อาร์ Mode ได้นะคะมาให้ครบแล้ว นี่พี่ๆค่ะ แผงคอนโซลไม้อย่างสวยภูมิฐาน luxury ตัวเบรกมือนะคะมาสภาพหนังหุ้มมาให้ เดินได้แบบตึงเปี้ยค่ะนะคะสภาพดีเลยตัวปุ่มมี manual มาให้ปรับ volume นะคะตัวแอร์คือเย็นจัดไปนะคะก็คือเบาอุณหภูมิ manual ปรับได้ตรงนี้ช่องชาร์จ ยู เอส บี ด้านหน้าค่ะสำหรับคนขับแล้วก็สาย นี่มีมาให้ชาร์จอีกนะคะตัวนี้ โห ช่องวางบัตรได้วางบัตรวางโทรศัพท์ได้นะคะตรงนี้ไม่ใช้งานเก็บปิดไปแล้วก็ดูเรียบ ดูอ่ะตรงนี้วางโทรศัพท์วางอะไรเพิ่มได้ช่องเก็บของมีมาให้กับหุ้มหนังนุ่มๆเลยสีดำนะคะตัวปุ่มกดมีโลโก้ของตัว Fortuner ค่ะด้านบนเป็นในส่วนของดีไซน์เป็น พลาสติกนะคะแข็งแรงทนทานนะคะแล้วก็ตัวฟิล์มติดมาให้แล้วแบบลามิน่าค่ะฟิล์มกัน ยู วี ลามิน่าค่ะตัวฟิล์มด้านนอกนะคะปอนแจ้งก่อนตัวกระจกด้านหน้าพี่ๆค่ะมันจะมีริ้วรอยแล้วเราแก้งานให้ใหม่เดี๋ยวติดให้ใหม่เลยระบุเปอร์เซ็นต์มาได้เลยอยากได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ Airbag ระบบความปลอดภัยมีมาให้เจ็ดจุดนะคะภายในแล้วก็ไฟ warm white กับม่านบังแดดมีมาให้นะคะเลิศ auto เลยนะสไลด์กระจกแล้วก็ติด auto ตัวไฟดวงใหญ่นะคะด้านบนจะเป็นสามดวงใหญ่ๆ อ่ะมาในส่วนของไฟดวงใหญ่ด้านบนสปอตมาให้สามดวง daylight มาให้เลยนะแล้วก็ช่องวางแว่นตาค่ะงานไม่มีเจิมอะไรมานะคะด้านบนมีในส่วนของไฟ warm white auto กับม่านบังแดดมีมาให้ทั้งสองตำแหน่งคนขับและก็คู่คนขับไปเลยว้าวเลิศนะคะ ถือว่านี่ปุ่ม ไฟ กดได้เลยนะคะด้านหลัง ก็คู่มือไปครบนะคะสภาพใกล้เคียงป้ายแดงและคู่มือใหม่กริบเลยพี่ๆค่ะไปพร้อมส่วนของเล่มทะเบียนภาษีตรบภาษีพรบต่อให้แล้วถึงมกราปีหน้าเลยนะคะอ่ะ อ๋อถ้าจำผิดนี่จำผิดเป็นเมษาเดือนหกเก้าปีหกเก้าค่ะ เมษาปีหกเก้าเลยนะคะปีหน้านะก็เป็นรถหน่วยงานนะคะประวัติครบเข้าศูนย์ต่อเนื่องก็มีในส่วนของการต่อภาษีทุกปีแบบนี้ค่ะให้ดูเลยภาษีพี่ๆต่ออีกทีนะเมษาหกเก้า เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเลยนะคะต่อยาวๆไปเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูดีไซน์ของไฟหน้ากันนะคะมีในส่วนของนี่ตัวเดิมๆโรงงานมาให้เขาก็จะมาให้ครบครบคู่มือแบบนี้คู่มือแอร์แบ็กถุงลมคู่มือการใช้งานรถยนต์ไปพร้อมกับรถคันนี้เล่มพร้อมโอนมีให้ครบหมดแล้วค่ะพร้อมโอนภายในสิบห้าวันลูกค้าซื้อสดนะพร้อมรับรถก็ขับกลับได้เลยนะคะ อ่ะโอเคประมาณนี้เรื่องแสงมาให้ทุกปุ่มเลยนะตอนคืนก็จะเห็นครบหมดนะคะสีน้ำเงิน แล้วก็พับกระจกปรับพับไฟฟ้าได้เลยนะคะกระปุ่มนี้เดี๋ยวปอนไปถ่ายไฟด้านหน้าให้ดูค่ะตัวกุญแจ กระจกไฟเลี้ยวกระจกมองข้างประมาณนี้นะคะฟีลลิ่งกับไฟ นี่ตัวไฟหน้านะคะก็จะมีดีไซน์ของไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วก็ตัวไฟสีส้มนะคะไฟกระพริบ พร้อมกับไฟกระจกมองข้างตัวนี้เราพับปรับไฟฟ้าออโต้ให้แล้วยางรองยางรองเดิมโรงงานของเขามาให้ของโตโยต้าเดิมๆอยู่ค่ะเติมน้ำมันกดปุ่มนะคะ กระโปรงหน้ากดปุ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ ตัวพรมโรงงานเดิมๆมาให้เดี๋ยวรอคลีนนิ่งความสะอาดให้อีกทีนะคะก็ สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะก็ทักมาหาน้องปอนได้เลยนะคะพร้อมดูแลปรับสภาพให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยนต์ตรวจสอบในส่วนของของเหลวแบตเตอรี่ระบบไฟทุกจุดเราต้องใช้ได้ให้ลูกค้าได้วิ่งขับใช้ยาวๆเลยค่ะนะคะเดี๋ยวน้องดูแลให้พี่ๆทักไลน์มาได้เลย พี โอ เอ็น ดี เอส เอ็ม นะคะแล้วก็ในส่วนของใครสนใจที่จะออกรถฟรีดาวน์จัดได้เหมือนกันนะคะก็ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทไม่เกินนี้แล้วนะคะก็คือดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นนะคะ สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงสิ้นเดือนนี้แหละวันนี้วันสุดท้ายแล้วน้องลงคลิปให้เลยใครสนใจรีบทักรีบโทรมาเลยนะกับดอกเบี้ยพิเศษ หมดเลยนะคะพี่ๆค่ะไม่มีต่อขยายแล้วนะแล้วก็อ่า ไลน์นะคะ พี โอ เอ็น ดี เอส เอ็ม หรือจะโทร ศูนย์ แปด สาม แปด สอง เจ็ด สอง เจ็ด แปด สาม ได้เลยค่ะกับราคาตั้งขายนะคะเดี๋ยวเฉลยเลยคันนี้ขายอยู่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะออกห้างมา หนึ่งล้านสามแสน บาทเลยนะคะนี่ รถนอกจากจะขนของขนคนบรรทุกของแล้วนะคะความปลอดภัยมาครบฟังก์ชันจัดเต็มนะคะทุกอย่างก็คือ ได้ตัวเบาะหนัง นะคะผสมแท้มาให้แบบทนนะคะแข็งแรงทนทานนะคะเครื่องยนต์ก็ทนดูแลง่ายกับ Toyota เข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศ พื้นที่ศีรษะปอนเหลือเนี่ยสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะสูง เหลือพื้นที่ศีรษะยืดสุดตัวก็คือประมาณหนึ่งคืบมือเลยนะคะใครสนใจก็รีบทักรีบโทรมาได้เลยค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้น้องปอนฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe กันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปดีๆแบบนี้นะคะรถเข้ามาใหม่รถเติมสต็อกหรือว่ารถที่แบบว่าเฮ้ยปรับราคาลงมาที่เพชรยนต์ของเรานะจอดอยู่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ